เกือบจะเสียโฉมแล้วนะฮะ
อุ๊ย ตื่นเต้นมาก
แนทณัฐชาครับผม
ยังไงบ้างเล่า
สุนัขกัดหน้าลูกชายเป็นแผลข้างแก้มเลย
โอ้ยเอ็นดูจังเลยอ่ะ
นะครับก็คือเขาออกมาโพสต์เตือนนะครับพร้อมกับ
โอ้โห เห็นภาพหน้าน้องแล้วแบบรู้เลยว่าเป็นเยอะอ่ะ
ดีนะเนี่ยยังเด็กอยู่อ่ะยังแบบซ่อมแซมตัวเองได้นะครับแล้วก็เขาแบบลูกชายเนี่ยถูกสุนัขกัดหน้าเป็นแผลเวอะเลยแล้วเขาก็รู้สึกปวดใจมากเขาจะจดจำเหตุการณ์นี้ไปตลอดชีวิตแล้วก็เตือนสติตัวเองด้วยนะครับ คือเนี่ยเห็นภาพใน IG ปั๊บเนี่ยเขาก็ร่ายยาวเลยเกี่ยวกับแผลที่ใบหน้าของลูกชายน้องเรม่านั่นเองนะครับว่าตอน
ค่ะ
10 โมงเนี่ยเรม่ากินข้าวอยู่เดินไปกินในบ้านจังหวะที่แนทกำลังคุยกับแม่แป๊ดแล้วก็พี่กิ๊กอยู่เนี่ยหมาชื่อควนเหรออ่านว่าควนไหม ควิน
ค่ะควิน
ควนลิตาเนี่ย
ควิน
เควินลิตาหรืออะไร
เควินลิตามะ
เหรอ
เออจะไม่ใช่คนหรอกคนเราแปลกๆเควินลิตา
อ่ะคุณผู้ชมเม้นต์กันมาหน่อยหมาเขาชื่ออะไร
เควินลิตา
อ่านว่าอะไร นะครับหมาเขาเนี่ยเข้ามาพอดีหลังจากไปเดินเล่นกลับมา
ค่ะ
แล้วน้องเรม่าเนี่ยกำลังหยิบของเข้าปากนะครับผมและแม่แป๊ดกำลังบอกว่าเรม่าอย่าเข้าปาก
อ๋อ
หมาก็กระโดดใส่เรม่าทันทีเลยล้มลงที่พื้นนะครับ แล้วเหมือนจะซ้ำเข้าไปอีกด้วยหมาเนี่ยดีที่คุณแม่แป๊ดเขากระโดดตัวเอาแบบบังไว้นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่แนทณัฐชาของเราก็สติไม่อยู่แล้วช็อกสิเห็นลูกเลือดไหลเนี่ยเลือดไหลเยอะมากนะครับแล้วก็เลยรีบส่งโรงพยาบาลทันทีเลยได้แต่ยืนร้องไห้แล้วก็อธิษฐานขอให้ลูกไม่เป็นแผลใหญ่นะฮะ
อ๋อ อ๋อแต่แผลน่าจะไม่ใหญ่มากแล้วจะบอกว่าโชคดีที่น้องยังเด็ก
โอ้โห
ดังนั้นแผลเนี่ยจะหายได้เองโดยเร็วคือเซลล์จะหายเองนะฮะดังนั้น
ใช่ กลัวจะเสียโฉมเนาะ
อ่ะ
ก็ระวังด้วยคนที่มีหมาหรือว่าเด็กอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคือ
ต้องระวังเลย
บางทีหมาเขาไม่ได้ทำร้ายหรอก
ข่าวอย่างนี้มันเยอะแล้ว
แต่ว่าบางทีเขาเล่นหรือว่าเขาเห็นของกินที่มันจะเข้าปากเขาก็จะไปงับหรือของเล่นไปงับอะไรเงี้ยแล้วมันพลาดไปโดนนะครับก็ต้องระวังด้วยนะฮะ
ค่ะ โอ้แต่เด็กเราไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะเราไล่ขี่หมาตลอดหมาหนีเราตลอดเลย
สงสารหมาเพี้ยนนาจังเลย
เอออ่ะไปอัปเดตอาการกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
วันที่สองที่ไปทำแผลที่โรงพยาบาลก็มีชิ้นเนื้อที่จะต้องตัดทิ้งอะค่ะแผลมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะก็มีชิ้นเนื้อตายที่ต้องเอาออกแผลก็คือเป็นหลุมเขี้ยวลงไปเป็นรูลงไปอะค่ะ
อืม เออ
ใช่
จะบอกว่า
แต่คือหนูไม่กล้ามองหนูรู้แค่ว่ามันเป็นรูเพราะว่าพี่เป๊กเป็นคนบอกค่ะหนูก็อยู่ในห้องด้วยแต่ว่าหนูไม่กล้ามองแผลเขา
อืม พอเห็นปุ๊บเนี่ยใจเราสั่นเลยทำอะไรไม่ถูกเลยใช่ไหมตอนที่แบบว่าน้องโดนหมากัดอะไรอย่างเงี้ย
พี่คือเหมือนมันวิญญาณเราหลุดออกจากร่างเลยอะแบบเราวิ่งเข้าไปช่วยไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะมันช็อกอะเพิ่งเข้าใจว่าอารมณ์ช็อกเป็นยังไงคะช็อกคือแบบตัวหนูมันแข็งแต่ข้างในมันรู้แล้วว่าลูกอะโดนกัดแต่ว่าร่างกายมันไม่สามารถวิ่งไปได้ยืนค้างอยู่อย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
พอสักพักนึงเรามีสติกลับขึ้นมาเรารีบวิ่งไปหาลูกแล้วก็ลูกอุ้มลูกขึ้นมาค่ะแล้วจังหวะนั้นก็เห็นแล้วว่าหน้าลูกเลือดออกแล้วก็แบบตะโกนเรียกพี่เป๊กอย่างเดียวเลยแบบพี่เป๊กพี่เป๊กแบบ พาลูกไปโรงพยาบาลพาลูกไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็วิ่งรู้ตัวอีกทีคือขึ้นไปอยู่บนรถแล้วต้องฉีด5เข็มค่ะกันพิษสุนัขบ้าต่อให้เป็นหมาที่เลี้ยงในบ้านแล้วคุณหมอเขาก็บอกว่าต้องฉีด
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องทำแผลล้างแผลทุกวันค่ะคอยดูไม่ให้แผลติดเชื้อค่ะ
เราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็แยกบ้านเลยค่ะ
อืม
คือแบบหนูก็ยื่นคำกับพี่เป๊กเลยเพราะว่าหมาเนี่ยเป็นหมาของพี่เป๊ก
อืม
ที่เขาเลี้ยงมาแต่เด็ก หนูก็บอกเขาว่า แบบต้องแยกแล้วแล้วหนูก็แบบไม่โอเคมากๆถ้าเกิดยังอยู่รวมกันอยู่คือนั้นแบบอยากเตือนเลยนะคะว่าแบบ หมากับเด็กอะเป็นอะไรที่ต้องระวังที่สุดถ้าเป็นไปได้ควรอยู่แยกกัน แยกสัดส่วนแบบห้ามเจอกันถ้าเกิดว่ามันเป็นหมาที่แบบเราแบบไม่รู้เรายังไม่ได้รู้จักนิสัยมันมากพอเนี่ยเราควรแยกหรือว่าเอาจริงๆหมาบางตัวที่แบบมันดูใจดีไม่กัดบางทีมันก็อาจจะกัดก็ได้เราอย่าคิดว่าแบบไม่กัดไม่กัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือนายก็จะระวังหมาทุกตัวบนโลกนี้อ่ะจากนี้ไปคงจะแบบ ให้อยู่ห่างๆหมาไว้ดีที่สุดอะค่ะ
อืม
อืม
คือเข้าใจเลยนะก็คือกลายเป็นคนที่หวาดระแวงแล้วกลัวเลย
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวเองโดยตรงไง
กับลูกด้วยกำลังเด็กอยู่เลยแล้วแผลใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ใช่แต่เขาเล่าแล้วเราเข้าใจเลยนะเพราะว่าการที่ตัวเราเนี่ยช็อกขณะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้มันแบบ
แล้วทำอะไรไม่ถูกอะเหรอ้
โอ
อืม
ฟังแล้วตกใจเหมือนกันนะต้องรีบมีสติที่สุดนะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชม
ใช่แล้วก็เรื่องหมาเนี่ยจริงๆผมว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจกัดหรอกบางทีเขาอยากจะเล่นแล้วแบบมันอาจจะพลาดนะครับก็ต้องระวังด้วยซึ่งจริงๆเป็นคอกี้อ่ะก็ไม่ได้ดุร้ายนะพันธุ์ที่เขาเลี้ยงเป็นคอกี้นะครับแต่ว่าค่อนข้างตัวใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะ เออก็ต้องระวังเพราะบางทีหมาบางตัวก็รักเด็กก็มีนะฮะ
นะฮะ แต่เราว่ายังไงก็หายไวๆอยู่แล้วแหละเพราะว่าน้องยังเด็ก
อืม
แผลเนี่ยจะหายไวกว่าปกติเพราะว่าเซลล์กำลังเติบโตนะฮะ
ครับ ใช่
เผ็ดมันส์UNCUT